อยากจะปรารภถึงวันนี้นะที่เป็นวันมาฆบูชา ถ้าใครที่ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัยบ่อยๆนะวันนี้น่าจะเห็นคุณพระรัตนตรัยได้ชัดอย่างหนึ่ง คือเป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยแสดงพระโอวาทปาติโมกข์ ซึ่งโอวาทปาติโมกข์ของพระพุทธเจ้าทุกองค์เนี่ยจะแสดงเหมือนกันหมดเลยที่โอวาทปาติโมกข์นะเน้นมรรคสัจนะเน้นมรรคสัจซึ่งไม่เน้นกับทุกขสัจสมุทัยสัจนิโรธสัจเพราะว่าเน้นข้อปฏิบัติเลย เพราะถืออยู่แล้วว่าทุกขสัจทุกคนนี่มีปัญหาคือมีภัยเหมือนกันหมดนะชาติภัยชราภัยพยาธิภัยมรณะภัยโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสภัยเนี่ยพรั่งพร้อมบริบูรณ์ทีนี้ภัยเหล่านี้ทั้งหมดนี้เกิดจากอะไรเกิดจากกิเลสทีนี้ถ้าเมื่อกิเลสอย่างเงี้ยปฏิบัติอย่างไรจึงจะสิ้นกิเลสเนี่ยนะพันคาถาแรกในโอวาทปาติโมกข์กล่าวว่า สัพพปาปัสสะการนังกุศลสูปสัมปทานสจิตตปริโยทปานังเอตังพุทธังนาสาสนังเนี่ยนะ สัพพปาปัสสะการนังเนี่ยคืออธิศีลสิกขาทั้งหมดเลย คำเดียวนะสัพพปาปัสสะการนังการไม่ทำอกุศลทั้งปวงเนี่ยนะหมายถึงอธิศีลสิกขา ซึ่งถ้าอธิศีลสิกขาเกิดขึ้นอกุศลจิตทั้ง12ไม่มี เพราะฉะนั้นคำว่าไม่ทำบาปทั้งปวงแปลว่าห้ามอกุศลได้ทุกชนิด กุศลสูปสัมปทาท่านบอกว่าการยังกุศลให้เจริญขึ้นตั้งแต่ออกบวชจนถึงอรหัตตมรรคและการยังกุศลที่ตนให้เกิดขึ้นแล้วให้เจริญชื่อว่ากุศลสูปสัมปทาเนี่ย เพราะฉะนั้นกุศลสูปสัมปทานี้หมายถึงอธิจิตตสิกขาถ้ากล่าวตามวิสุทธิมรรคนะ เน้นว่าอธิจิตตสิกขาด้วยคำว่ากุศลสูปสัมปทา ส่วนสจิตตปริโยทปนังเนี่ยนะแปลว่าทำจิตของตนให้ขาวรอบ สะอาดรอบอันนี้หมายถึงอธิปัญญาสิกขานี่อธิปัญญาสิกขาเนี่ยระดับไหนสจิตตปริโยทปนังเนี่ยเอาอรหัตผลเลย นะต้องชำระจิตให้ได้ระดับอรหัตผล เพราะในการไม่ทำบาปทั้งปวงการทำกุศลให้ถึงพร้อมการชำระจิตของตนให้ขาวรอบก็คือประกาศไตรสิกขาทีนี้ไตรสิกขานี้หมายถึงขนาดไหนอ่ะจึงจะเป็นการปฏิบัติแบบนี้จริงๆก็โน่นแหละระดับมรรคผลอ่ะเอาแบบสูงสุดเลยแต่ถ้าเอาแบบเบื้องล่างหน่อยก็คือเนี่ย สัพพปาปัสสะการนังก็คืออธิศีลสิกขา กุศลสูปสัมปทาเนี่ยนะอันนี้ก็เป็นอธิจิตตสิกขาส่วนสจิตตปริโยทปนังอันนี้ก็เป็นอธิปัญญาสิกขา เพราะฉะนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกองค์ก็คือประกาศอะไร ประกาศไตรสิกขาไม่ว่าองค์ไหนอะนะใช้คำว่าเอตังพุทธานะสาสนัง พระพุทธเจ้าทั้งปวงสอนอย่างนี้เหมือนกันหมดมีหลักการเหมือนกัน ทีนี้ต้องการจะขยายรายละเอียดที่กล่าวไปแล้วว่า ขันตีประมังตโปตีติขานิพพานังประมังวทันติพุทธานะหิปปปชิโตปรูปคาตีสมโนโหติปรังวิเหทยันโต อนูปวาโทอนูปคาโตปาติโมกเขจะสังวโรมัตตัญญุตาจะภัตตสมิงปันตัญจะสยนาสนังอธิจิตเตจะอาโยโคเอตังพุทธานาสาสนังเนี่ยนะ อันนี้ก็ประกาศถึงข้อปฏิบัติแบบขยายเพิ่มเติมว่า ความอดทนเนี่ยความอดทนก็คือความอดกลั้นนะ เป็นธรรมะเผาบาปอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นตบะตบะคือเครื่องกำจัดบาปอกุศลเนี่ยนะ ขันติเนี่ยดีกว่าเพื่อน มันก็เป็นจริงอ่ะนะ ถ้าเรากล่าวตามลำดับไตรสิกขาซึ่งประกอบไปด้วยศีลสมาธิปัญญาเนี่ยนะ ถ้าไม่มีขันติสักอย่างเดียวเนี่ยเจริญไปไม่รอดอยู่แล้วอธิศีลนะถ้าไม่มีขันติรักษาศีลไม่ได้ เจริญสมถะวิปัสสนาถ้าไม่มีขันติเจริญต่อไปไม่ได้ แต่สำนวนว่าใจร้อนไม่ได้ถ้าไม่มีน้ำอดน้ำทนเนี่ยนะ หันอโทสะนี่นับว่าเป็นข้อปฏิบัติที่สำคัญมากนะอโทสะเนี่ย มันถือว่าขันติองค์ธรรมได้แก่อโทสะเนี่ยถือว่าเป็นตบะเป็นเครื่องเผาบาปธรรมเป็นอย่างยิ่ง ท่านผู้รู้ทั้งหลายย่อมกล่าวพระนิพพานว่าเป็นเยี่ยม คือไอ้ตรงนี้ที่ใช้คำว่า นิพพานังปรมังเนี่ยนะนิพพานังอ่ะนิพพานเนี่ยปรมังปรมังก็คือปรมะนะปรมะก็คือถ้าใช้คำว่าอัฏฐะบวกเข้ามาก็เป็นปรมัตถะนะ ก็นิพพานเนี่ยเป็นปรมังอ่ะยอดเยี่ยมที่สุดถ้าเพิ่มอีกศัพท์หนึ่งก็คือนิพพานนี่เป็นปรมัตถ์ที่สูงสุดว่างั้นเนี่ย แล้วก็พระนิพพานนี่ถือว่าเป็นจุดสูงสุดสูงสุดเนี่ยสูงที่ไหนสูงในความสงบระงับจากสังขารทั้งมวล หรือเป็นธรรมชาติอันสูงสุดก็ได้